สวัสดีครับ ผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับความลับอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในฝ่ามือของบางคน ซึ่งต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมี แต่หากคุณเป็นผู้หนึ่งที่มีลายกากบาททั้งสองข้าง นั่นหมายความว่าชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อน เพราะนี่คือวาระ 100 ปีที่รอคอย วาระที่จักรวาลเปิดเส้นทางบุญ เส้นทางโชคลาภให้กับคนที่ถือครองลายมือพิเศษนี้ และยิ่งไปกว่านั้น พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับ มาจากหนึ่งในมหาเทพผู้ปกปักรักษาท้าวเวสสุวรรณ องค์ผู้คุ้มครองโลก และประทานทรัพย์สมบัติให้กับผู้มีบุญ ถึงเวลาที่คุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจริง ๆ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ลายกากบาทในฝ่ามือมีความหมายว่าอย่างไร หลายตำราดูลายมือกล่าวตรงกันว่า กากบาทในฝ่ามือคือสัญลักษณ์ของพลังเหนือธรรมชาติ เป็นเครื่องหมายของความคุ้มครอง เป็นประตูที่จะเชื่อมโยงคนผู้นั้นกับโลกวิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีแค่ข้างเดียวก็ว่าแปลกแล้ว แต่ถ้ามีทั้งสองข้าง ขอบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะแปลว่า คนคนนั้นเกิดมาเพื่อรับบุญใหญ่ รับโชคใหญ่ มีพรสวรรค์ด้านการหยั่งรู้ หรืออาจเคยทำบุญใหญ่ในชาติปางก่อน จนชาติภพนี้ถูกเลือกให้รับทรัพย์ครั้งมโหฬาร และปีนี้เองเป็นปีที่ครบวาระ 100 ปี ที่จักรวาลและดวงดาวเปิดพลังให้คนกลุ่มนี้ได้รับสิ่งที่รอคอย ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในจตุโลกบาล ผู้ปกป้องโลกมนุษย์จากภูตผีปีศาจ และยังเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สินเงินทอง มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่มีลายกากบาททั้งสองข้าง ชะตาชีวิตจะถูกโยงเข้าหาท้าวเวสสุวรรณเพื่อรับทรัพย์ก้อนใหญ่ในวาระ 100 ปี ซึ่งพรที่ท่านจะประทานมีอยู่สองเส้นทางหลักๆ คือ 1. รวยจากการค้าขาย หากคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือทำธุรกิจใด ๆ อยู่แล้ว การค้าของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ของที่เคยขายไม่ออก จะขายดีจนเก็บเงินไม่ทัน ลูกค้าเก่าจะกลับมา ลูกค้าใหม่จะหลั่งไหลมาไม่หยุด เหมือนมีแรงดึงดูดลึกลับ และยิ่งไปกว่านั้น พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับ มาจากหนึ่งในมหาเทพผู้ปกปักรักษาท้าวเวสสุวรรณ องค์ผู้คุ้มครองโลก และประทานทรัพย์สมบัติให้กับผู้มีบุญ ถึงเวลาที่คุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจริง ๆ 4. ลางบอกเหตุก่อนรับพร หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าพรของท้าวเวสสุวรรณกำลังใกล้เข้ามาแล้ว โบราณท่านว่าไว้ หากคุณมีลายกากบาททั้งสองข้าง ให้สังเกตสี่ลางบอกเหตุต่อไปนี้ 1. ฝันเห็นยักษ์ หรือฝันเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่ เพราะท้าวเวสสุวรรณคือมหายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ฝันเช่นนี้คือการมาปรากฏตัวเพื่อบอกว่า ท่านกำลังจะมอบพร 2. ได้กลิ่นธูปเองโดยไม่รู้สาเหตุ หากคุณไม่ได้จุด แต่กลับได้กลิ่นธูปแรงๆ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งสัญญาณให้คุณหันมาทำบุญ 3. เจอเงินตก หรือได้ของฟรีโดยไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นเงินเล็กน้อย หรือสิ่งของที่คนอื่นหยิบยื่นมาให้ฟรีๆ นั่นคือ สัญญาณว่าทรัพย์กำลังจะมา 4. มีคนชวนทำบุญโดยบังเอิญ หากมีใครมาชวนคุณใส่บาตรหรือร่วมทำบุญในเวลาที่คุณไม่ได้ตั้งใจ แปลว่าพรนั้นใกล้จะถึงเต็มที เพื่อให้พรจากท้าวเวสสุวรรณแรงและชัดเจนยิ่งขึ้น คนที่มีลายกากบาททั้งสองข้าง ควรปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ 1. หมั่นสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณก่อนนอนทุกคืน 2. ไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยธูป9ดอก ดอกกุหลาบแดง และน้ำเปล่าสะอาด 3. ทำบุญถวายสังฆทาน หรือทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน 4. รักษาศีลให้ได้ในวันพระ เพื่อเป็นพลังบุญส่งเสริมโชค มีเรื่องเล่าของชายผู้หนึ่ง เขาเป็นเพียงพนักงานโรงงานธรรมดา แต่ฝ่ามือกลับมีลายกากบาททั้งสองข้าง เขามักฝันเห็นยักษ์ใหญ่ยืนเฝ้าประตูทุกคืน และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินหลายสิบล้าน อีกเรื่องเล่าหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่ง มีร้านขายของชำเล็กๆ ที่แทบไม่ค่อยมีลูกค้า แต่หลังจากไปกราบท้าวเวสสุวรรณและตั้งใจสวดมนต์ทุกคืน เธอกลับขายของดีจนต้องเปิดร้านเพิ่ม และยังมีเงินสร้างบ้านใหม่ให้ลูกหลานอยู่สบาย ทั้งสองเรื่องนี้คือพยานชัดเจนว่า พรจากท้าวเวสสุวรรณมีจริง และลายกากบาททั้งสองข้าง คือสัญลักษณ์แห่งการถูกเลือก ดังนั้น หากคุณคือหนึ่งในคนที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง จงดีใจเถิด เพราะวาระ 100 ปีที่รอคอยมาถึงแล้ว พรจากท้าวเวสสุวรรณกำลังจะตกสู่ชีวิตของคุณ ถ้าไม่รวยจากการค้าขาย ก็จะรวยจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่นอน ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน ทำบุญต่อบุญ รักษาศีล และสวดมนต์ให้สม่ำเสมอ พรนี้จะชัดเจนและเร็วขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้ฟัง และไม่ใช่ทุกคนที่จะได้พบเจอ เพราะนี่คือความลับของคนที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง ลายมือที่ใครหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับดวงชะตา ความร่ำรวย และพรอันศักดิ์สิทธิ์จากท้าวเวสสุวรรณ และที่สำคัญ เวลานี้คือเวลาที่จักรวาลกำลังเปิดประตูให้กับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ ครบวาระ 100 ปีที่รอคอย พลังงานบุญเก่าที่สั่งสมมาตลอดหลายชาติภพกำลังผลักดันให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล หลายตำราดูลายมือของโบราณกล่าวตรงกันว่า กากบาทคือสัญลักษณ์ของพลังเหนือมนุษย์ มันไม่ใช่เพียงร่องรอยธรรมชาติบนฝ่ามือ แต่มันคือรหัสลับแห่งโชคชะตา หากคุณมีเพียงกากบาทข้างเดียว แปลว่าคุณได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางประการ แต่ถ้ามีกากบาททั้งสองข้าง นั่นหมายถึง คุณคือคนที่ถูกเลือก ถูกกำหนดให้เป็นผู้ครอบครองพรแห่งจักรวาล โบราณบางตำราถึงกับบอกว่า คนที่มีลายกากบาททั้งสองข้าง มักจะมีเซนส์พิเศษ รู้สึกได้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้า ฝันแม่นยำ หรือบางครั้งแค่คิดถึงเรื่องใด เรื่องนั้นก็มักจะเกิดขึ้นจริง นี่คือสัญญาณว่า คุณมีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนใคร และวาระบุญครั้งใหญ่กำลังมาถึง หลายคนรู้จักท้าวเวสสุวรรณในฐานะ เจ้าแห่งยักษ์ และผู้คุ้มครองโลกมนุษย์จากภูตผีปีศาจ แต่ในอีกมิติหนึ่ง ท่านคือเทพแห่งทรัพย์สมบัติ และโชคลาภ ตำราโบราณของสายพราหมณ์และสายพุทธกล่าวตรงกันว่า ผู้ใดมีลายกากบาททั้งสองข้าง จะถูกเชื่อมโยงพลังไปยังท้าวเวสสุวรรณโดยตรง และเมื่อครบวาระ 100 ปี พลังนั้นจะเบ่งบาน พรแห่งความมั่งคั่งจะตกสู่ชีวิตคุณ เมื่อคุณมีลายกากบาททั้งสองข้าง คุณคือผู้ที่ถูกเลือกแล้ว แต่หากอยากให้พรชัดเจนและมาเร็วขึ้น คุณต้องเสริมบุญด้วยการกระทำดังนี้ สวดคาถาท้าวเวสสุวรรณทุกคืนก่อนนอน อย่างน้อย 9 จบ บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยธูป9 ดอก ดอกกุหลาบแดง และน้ำสะอาด ทำบุญถวายสังฆทาน หรือปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน เช่น ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ รักษาศีลห้าหรือศีลแปดโดยเฉพาะในวันพระ เพื่อเพิ่มพลังบุญคุ้มครอง หากคุณคือหนึ่งในผู้ที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง จงดีใจเถิดว่า วาระ 100 ปีที่รอคอยมาถึงแล้ว พรจากท้าวเวสสุวรรณกำลังจะตกสู่ชีวิตคุณ ถ้าไม่รวยจากการค้าขาย ก็จะรวยจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน เพียงคุณตั้งใจทำบุญ รักษาศีล สวดมนต์ และบูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยความศรัทธา พรนี้จะบังเกิดกับคุณเร็วขึ้น และจะยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยฝันไว้ ขอให้ทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณโดยเร็ววัน ขอให้ท่านทั้งหลาย เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น และสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา สาธุ